ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ในเรื่องของดาวพระราหูย้ายนะว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับชาวราศีกันย์ นะครับพระราหูเนี่ยจะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะนั่นก็หมายความว่าเอาละเรามาดูก่อนนะครับนะ ดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในเรือนของอลิ อลิแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจความอึดอัดอะไรทั้งตวงรวมทั้งเรื่องศัตรูเรื่องทั้งเรื่องที่เรารู้สึกไม่สบายใจ แน่นอนครับจะไปสถิตอยู่ในราศีมีน นะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ นะครับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับแน่นอนจะมีปัญหาและส่วนหนึ่งในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา แต่มันจะหนักหรือมันจะเบาเนี่ยเราก็ต้องอยู่ที่ว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับ นะครับนั่นก็หมายความว่าสำหรับชาวราศีกัน ถ้ามีดาวพระราหูตั้งรับในราศีมีนมีดาวพระอังคารตั้งรับอยู่ในราศีมีนหรือมีดาวพระอาทิตย์ ตั้งรับอยู่ในราศีมีนนะครับนั่นก็หมายความว่าคุณจะเกิดเหตุสองเด้งนะครับนะและถ้าเกิดว่าคุณมีนะครับการกินีจรนะครับนะในบรรดาสามดวงนี้ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพระอังคารหรือดาวพระราหูก็ทักว่าโดนเข้าไปอีกนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีวิธีแก้ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับนะดาวพระราหูเนี่ยจะทำการยกย้ายราศีในวันที่นะครับสิบเจ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดี๋ยวเราเอานะครับอันแรกก่อนเลย นะครับถ้าท่านนะครับมีดาวนะฮะพระราหูตั้งรับ นะครับนะนั่นก็หมายความว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอันเนี้ยเป็นมาตั้งแต่คุณเกิดเลย นะครับนะหรือบางคนเนี่ยชอบบริการ take care ดูแลใส่ใจห่วงใย นะครับนะคู่ค้าหรือคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ของบางคนเนี่ยนะครับออกอาการแบบว่าคอยบริการคอย take care นะครับและดวงลักษณะประมาณนี้นะครับในดูพื้นดวงเดิมเลยเนี่ยถ้าคุณมีดาวพระราหูเล็งรักประมาณนี้คุณจะเป็นประเภท เหมือนกับคนที่ค่อนข้างที่จะพร้อมเปย์พร้อมจ่ายนะครับถ้าเป็นผู้ชายนะนะครับจะเปย์จะจ่ายเยอะนะครับนะจะเลี้ยงนะครับคนนะครับใครก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกผูก ถูกใจเนี่ยเราก็สามารถพร้อมที่จะจ่ายเพราะราหูที่เล็งลัคนาเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วจะเป็นพินทุบาทในวิชาโหรเนาะนะพินทุก็แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายอุบาทก็แปลว่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงนะครับนะก็คือเรื่องอุบาทนะฮะนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับชาวราศีกันอยู่แล้วนะครับนะมักที่จะนะครับค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะครับใจกว้างกับคู่นะแล้วก็คอย take care ดูแลคู่ทีนี้เนี่ย นะครับนะถ้าบังเอิญเหลือเกินนะครับนะ ดาวจรเนี่ยนะครับมาส่งกระแสถึงเมื่อไหร่อันนั้นก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะแน่นอนครับการที่ดาวพระราหูเนี่ย นะครับมาทับพระราหูลาหู และลาหูปะทะกันและกันกล นั้นห้ามจรละหนบ่อระเทศจะอันตราย สินทรัพย์จะร่อยลินทิบดินจะหมองหมาย โทษตนจะมัดกลายและจะเกิดพระเพิงการ ศัตรูจะแกล้งกล่าวพดล่อและดวงผาน พยาธิใหญ่จะประหารบ่มีญาติจะม้วยมรณานะครับนะหลักพยากรณ์ก็คือเมื่อราหูโคจรมาทับพระราหูในดวงชะตาเดิมแล้วนะครับเดินทางไปไกลก็จะอันตราย นะทรัพย์สินจะร่อยหรอนะครับนะผู้ใหญ่จะให้โทษเกิดไฟไหม้ ศัตรูจะล่อรวงล้างผลาญนะครับจะเกิดโรคร้ายหรือมิฉะนั้นแล้วนะครับญาติก็นะครับจะล้มหายตายจากกันไปนะครับนะสรุปก็คือไม่ดีด้วยประการทั้งปวงนะครับนะนั่นก็หมายความว่าสำหรับท่านนะครับที่มีดาวพระราหูตั้งรับ นะครับนะก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาแล้วเรื่องของความลุ่มหลงทั้งปวงอันเนี้ยนะครับลดได้ลดนะครับเบาได้เบานะครับนะอ่ะต่อไปนะครับนะเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับท่านนะครับที่มีดาวพระอังคาร ตั้งรับเราต้องรู้ก่อนว่าพระอังคารมาจากภพเรือนอะไรปรากฏว่ามาจากมรณะถ้าในพื้นดวงเดิมเรา นะครับนะมีดาวพระอังคารตั้งรับนะฮะแน่นอนครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนมรณะ นะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจนะก็แสดงว่านะครับนะในพื้นดวงเดิมเราเราอาจจะมีคู่ครองหรือคู่สัญญา นะครับนะที่มักที่จะทำให้เรายุ่งยุ่งนะครับวุ่นวุ่นนะครับปวดหัวในลักษณะต่างๆพอสมควรนะครับและดาวพระอังคารเนี่ยท่านไม่ได้มาจากเจ้าเรือนมรณะอย่างเดียวท่านยังมาจากเจ้าเรือนพิจิกนะครับที่แปลว่าสหชะนะครับนะสหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงนั่นหมายถึงว่าการเดินทางด้วยนะครับนะแล้วดาวอังคารเป็นตัวแทนของอุบัติเหตุด้วยนะครับนะด้วยยานพาหนะด้วยนั่นหมายถึงว่าการเดินทางนะครับก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะถ้าบังเอิญเราแจ็คพอตนะครับปีนี้เรามีดาวพระอังคารเป็นการกินีอย่างถ้าปีอย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างราหูเนี่ยถ้ามีราหูเป็นการกินีเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของหนี้สินที่เกิดจากคู่สัญญาใช่ไหมแล้วราหูเจอราหูอันนี้ก็หนักอยู่แล้วถ้ามีดาวพระอังคารเนี่ยตั้งรับก็คือเป็นเรื่องของนะครับเอาละมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกก็แปลคนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงนะครับนะถ้าเป็นในเรื่องของการเดินทางก็เป็นเรื่องของยวดยานพาหนะนะครับนะการเข้าสังคมการเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือเป็นลักษณะของการหักหลังกันระหว่างเพื่อนฝูงหรือพี่น้องท้องเดียวกันที่ทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นนะครับสร้างปัญหาในลักษณะต่างๆก็ได้นะครับนะถ้าบังเอิญเรามีดาวพระอังคารนะ ตั้งรับอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวัง ถ้าพระราหูนะครับจรมานะครับนะทับพระอังคารในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาปี หกหก นะครับราหูทับอังคาร ราหูสุรินยักษ์ จรทักพระอังคาร สินทรัพย์บุราณนานจะขจัดขจายศูนย์ หนึ่งผู้ อิสราช กิจการจะเพิ่มพูน โสดหนึ่งอุบัติมูล คติเพลิงจะพันมี หลักพยากรณ์ก็เมื่อราหูโคจรมาทับพระอังคารในดวงชะตาแล้ว นะทรัพย์สินของเก่าจะกระจัดกระจายล่อยหลอหรือไม่ก็สูญหายไปนะครับผู้ใหญ่จะให้โทษนะครับหรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุในลักษณะต่างๆรวมทั้งอุบัติเหตุเพลิงไหม้ด้วยนะครับนะ สรุปของเก่าจะสูญหายผู้ใหญ่จะให้โทษไฟจะไหม้ประมาณนี้นะ ไปแสดงผลในเรือนของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานั่นก็หมายความว่านะครับในเรื่องของนะครับความรักนะอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะอย่าลืมว่ามรณะไปปัตตานิ แล้วดาวเจ้าเรือนอริคือราหูก็มาจรทับนะครับก็เท่ากับว่าเราจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะสองเด้งเลยมาจากทุกสถานภพเลยเพราะอย่าลืมนะว่าพระอังคารเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนมรณะอยู่แล้วอันนี้ก็แปลว่าเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากคู่สัญญาอยู่แล้วหรือแฟนอยู่แล้วหรือคู่ครองอยู่แล้วนะพระราหูเองท่านมาจากเจ้าเรือนอริโดยตรงอยู่แล้วที่แปลว่าอุปสรรคนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราพลาดท่าเสียทีนะครับนะไว้ใจคู่ครองหรือแฟนก็อาจจะทำให้เรานะครับเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังนะอันนี้ยังหมายถึงพวกพี่น้องท้องเดียวกันหรือคนสนิทคนใกล้ชิดด้วยนะอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะเอ้า นะต่อไป นะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าท่านนะครับมีดาวนะครับพระอาทิตย์ สถิตอยู่นะครับในราศีมีนเราต้องรู้ก่อนว่าพระอาทิตย์ท่านมาจากภพเรือนอะไรปรากฏว่าท่านมาจากเจ้าเรือนวินาศ นะวินาศแปลว่าหมดตัว นะครับวินาศแปลว่าเสียหายลงทุนก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับวินาศแปลว่าเจอในสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับแต่แต่เจอเรื่องอะไร นะก็แน่นอนเกิดจากคู่สัญญาวินาศปัตตานีเอาแค่พื้นดวงเดิมก่อนนะวินาศปัตตานีก็คือไว้ใจคู่สัญญาไม่ได้นะครับคู่สัญญาไม่มีศักยภาพบางครั้งนะครับตำทัวเป็นในลักษณะคนที่นะก่อเรื่องก่อปัญหาสร้างภาระอะไรต่างๆให้เราเสมอเพราะคำว่าวินาศแปลว่าหมดสิ้น นะมันหมดสิ้นเพราะคู่ครองหมดสิ้นเพราะว่าเราไว้ใจคู่ครองนะนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงเรามีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับอันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับจะเกิดจากนิสัยแบบพระอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นดาวอะไรยศ เป็นดาวหน้าใหญ่ในโต นะครับนั่นก็หมายว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองนะครับที่เป็นลักษณะที่พึ่งพาอาศัยเราตลอดนะครับนะแล้วเราก็หาเลี้ยงนะเขาเองก็จะไม่ค่อยที่จะนะครับมีความรับผิดชอบนะครับนะกับวิถีชีวิตสักเท่าไหร่นะกลายเป็นเราซะเองนะครับที่คอย ดูแล support เพราะดาวพระอาทิตย์อย่าลืมว่าเป็นดาวเกียรติไอ้คำว่าเกียรติเนี่ยแหละมันค้ำคอนะครับนะเสียหายเท่าไหร่ไม่ว่านะครับนะเสียหน้าไม่ได้เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้แล้ว คือการที่ นะครับเป็นสิ่งนะครับนะที่จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นและทำให้เรามีปัญหา นะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหนักนะครับนะเพราะดาวพระราหูท่านมาจากเจ้าเรือนอลิ นะ อลิก็แปลว่าศัตรูได้นะครับนะจรมาเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเนี่ยนะครับพระราหูเจอพระอาทิตย์นะครับถ้าว่าเกิดตึงคาดเนี่ยทุกครั้งที่ดาวจันทร์เนี่ยเดินมาอย่างเงี้ยนะ ตึงเขาให้ตึงเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดค่าในดวงชะตาของชาวราศีกันเลย นะถ้าท่านใดมีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับนะครับก็ให้ระมัดระวังคู่สัญญาที่จะทำให้เราเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะก็ถือว่านะหนักพอสมควรยิ่งถ้ามีดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีด้วยอันนี้ยิ่งงานงอกเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่านะครับคำกรอนจะเป็นยังไงนะครับราหูทับอาทิตย์ อินทรวิเชียรฉัน อสุรินทราหู จรจักกากร กุมเรงละวิวร จะปทุทราภาสตูจะเมียงมาจะวิวาทวิวาทา จากบุตร ภริยา ก็ตะโกรงทะโทงคายนะครับหลักพยากรณ์ก็เมื่อราหูโคจรมาทับหรือเร็งพระอาทิตย์ในดวงชะตานะครับนะยังไงก็สุดแท้แต่ ลาภผลเนี่ยจะถูกทำลายนะครับนะศัตรูก็คิดให้ร้ายนะครับนะจะเกิดการวิวาทนะครับจากบุตรนะครับภรรยาไปอยู่คนเดียวนะครับสรุปก็คือเสียหายเรื่องลาภผล นะเกิดการทะเลาะวิวาทนะครับนะบางคนก็ต้องเดินทางนะครับนะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับนะก็นะครับต้องระมัดระวังนะครับนะสำหรับท่านที่นะครับมีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับนะครับนะสำหรับเรื่องของการแก้เคล็ดนะครับก็หาโอกาสนะครับนะทำบุญ นะครับให้กับพระราหูนะครับตามที่สะดวกนะครับสักสิบสองครั้ง นะครับนะจะวันไหนก็สุดแท้แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยคือพระราหูเนี่ยก็คือพุธกลางคืนซึ่งแน่นอนนะเราไปทำบุญตักบาตรพุธกลางคืนก็คงไม่สะดวกนะก็เอาเป็นว่าวันไหนก็ได้แต่ขอให้ทำได้สิบสองครั้งแล้วก็หาโอกาสนะครับสวดบูชาพระราหูอยู่เนืองๆนะได้ทุกวันยิ่งดีนะแต่ไม่ได้ขอพรนะครับบอกว่าปีนี้ลูกมีดาวนะครับพระราหูมาจากภพเรือนร้ายนะครับหรือมาจาก ทักษะที่เป็นกาลกินีก็ขอให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะครับนะสวดมนต์บูชาท่านบ่อยๆนะครับท่านก็จะเมตตานะครับนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ